สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูอาการก่อนคลอดของน้องกระต่ายกันนะครับ กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีระยะเวลาในการตั้งท้อง 28-35 วัน มีการออกลูกครั้งละ 2-8 ตัว ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์และสายพันธุ์ของกระต่าย อันนี้เรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นน้องพุดดิ้ง เป็นกระต่ายสายพันธุ์ HollandLop ตัวนี้ได้มีการผสมพันธุ์มาแล้วในระยะเวลา 28 วัน ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 28 พอดี เดี๋ยววันนี้เราจะลองเอาหญ้าวางให้เขาดูกันนะครับ ตอนนี้หญ้าได้วางไว้ในกรงแล้ว เดี๋ยวลองดูพฤติกรรมของน้องเขา ส่วนใหญ่กระต่ายพฤติกรรมก่อนคลอดก็จะมีอยู่ 2 พฤติกรรมหลักๆนะครับ 1 ถ้าเมื่อมีหญ้าแล้วเขาก็จะคาบหญ้า นี่ครับ นี่คือพฤติกรรมในการคาบหญ้าของเขา เขากำลังจะคาบหญ้าเพื่อนำไปใช้ในการทำรัง ซึ่งเป็นสัญชาตญาณตามธรรมชาติของเขานั่นเอง เมื่อเรารู้ว่ากระต่ายของเราจะคลอดนะครับ เราก็ควรที่จะเตรียมหญ้าไว้ในกรงเยอะๆเลย เพื่อให้น้องเขานำไปทำรังนะครับ เพื่อตอบสนองกับพฤติกรรมของเขาที่มีอยู่ในธรรมชาติ หญ้าส่วนใหญ่ที่เราจะนำมาใช้ให้เขาทำรังนะครับ ถ้ามีหญ้าที่ดีสำหรับการทำรังก็คือ ส่วนใหญ่เขาจะใช้หญ้าแองโกลานะครับ เพราะเป็นหญ้าที่ไม่มีความคม เหมาะสำหรับการทำรังของสัตว์แทบจะทุกชนิดเลย แต่ถ้าเราไม่มีเราก็สามารถนำหญ้าทิโมธีก็ได้ เพราะยังไงน้องเขาก็ถอนขนนำไปสร้างรังอยู่ดีนะครับ อันนี้คือพฤติกรรมแรกนะครับ คาบใหญ่เลย เดี๋ยวน้องเขาก็จะเข้าไปในกรงที่เราเตรียมไว้ นี่คือพฤติกรรมทางธรรมชาติของเขานะครับ และอีกอย่างหนึ่งกระต่ายถ้าเราจะรู้ว่าน้องเขาจะคลอดหรือไม่คลอดก็คือ การที่น้องเขาถอนขนนะครับ เมื่อไหร่ที่สังเกตว่าน้องเขาถอนขนก็แสดงว่า วันนี้จะมีการคลอดเกิดขึ้นนะครับ กระต่ายจะเป็นสัตว์ที่คลอดเวลาหัวค่ำและใกล้รุ่งนะครับ จำไว้ให้มั่นเลย เมื่อเรารู้ว่ากระต่ายจะคลอดวันที่ที่เราผสมเป็นระยะเวลาครบประมาณ 28-35 วัน ให้เราเตรียมรังคลอดไปเลย 1 เตรียมรังคลอด 2 เตรียมหญ้านะครับ จุดสังเกตหลักๆที่จะรู้ว่ากระต่ายคลอดแน่นอนก็คือถอนขนนะครับ ถ้ากระต่ายถอนขน ตอนหัวค่ำแสดงว่ากระต่ายจะคลอดลูก ตอนกลางคืน แต่ถ้ากระต่ายไม่ถอนขนตอนหัวค่ำเขาก็จะถอนขนตอนใกล้รุ่งและคลอดเองตามธรรมชาตินะครับ การดูแลแม่กระต่ายหลังคลอดนะครับ คือ 1 อาหารให้ไม่จำกัด 2 หญ้าอัลฟาฟาให้ไม่จำกัด 3 น้ำให้ไม่จำกัด 4. ผักที่มีผลในการกระตุ้นเร่งการสร้างน้ำนมให้แม่กระต่ายนะครับ เพื่อให้แม่กระต่ายมีน้ำนมเพียงพอสำหรับการเลี้ยงลูก เอาละครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมมอบให้ แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปกันเลยว่าเพื่อนๆเตรียมตัวยังไงก่อนกระต่ายคลอด ขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ